โอ้สวยว่ะ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงวัดบ่อตะกั่วพุทธารามนะผมนะ จังหวัดนครปฐมนะครับ วัดนี้สวยมากครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะวัดข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ โปรดติดตามและรับชมด้วยนะครับผม ไปกันเลยนะครับ อ๋อก่อนจะไป ดูวิวข้างหลังสวยๆกันครับผม นะครับ วิวแบบธรรมชาติแบบตามบ้านนอกฮะอย่างนี้แหละฮะ สวยๆครับ ครับวันนี้ผมก็มา อีกวัดหนึ่งครับผม นะฮะ พามาท่านมาชมมาทำบุญอีกวัดนะฮะ วัดนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับผม ทรงแบบว่า โบราณโบราณนะครับดูครับบรรยากาศเจดีย์เนี่ยโบราณมากฮะ นะฮะ มาดูกันว่า นี่ฮะสวยมากจริงครับ ไม่อยากจะบรรยายเลย <laughs> ก็สวยจริงๆครับผม นะฮะ มือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับผมนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวยจริงๆครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะฮะ ผมว่าจะเข้าไปทำบุญสักหน่อยนะฮะ วัดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับไม่แพ้กันครับวันนี้เราเดินสายทำบุญครับ นะฮะฝากติดตาม ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นะฮะเราเข้าไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้สวยจริงๆครับ ซุ้มประตูออกไปว่าออกกึ่งผสมนะครับ ผสมไทยผสมจีนหน่อยนะฮะ ดูฮะบรรยากาศวัดข้างในวัดก็โอ้สวยมากครับวัดนี้ ใช้ได้เลยฮะโบราณสถานฮะ ใช้ได้ฮะออกกึ่งผสมนะครับทั้งไทยทั้งจีนนะครับ นะฮะ ผมดูแล้วก็รู้สึกว่า เก่านะครับ เก่าเลยนะครับผม นะฮะ เราเข้าไปดูนะฮะว่าข้างในอ่ะ จะสวยสักแค่ไหนนะฮะ ไปครับไปตามผมเลยโอ้ สวยจริงๆครับผม โอ้สวยจริงๆมากครับ นะฮะ สวยจริงนะครับผม นะ เป็นโบสถ์นะครับ ดูนะฮะ นี่ฮะกึ่งผสมนะครับวัดกึ่งผสมนะไทยจีนนะครับผม ก็ รู้สึกว่าเก่านะครับวัดนี้ นะฮะ โอ้โหดูบรรยากาศครับผม สวย โบราณ นะฮะ เชิญนะครับเชิญมาทำบุญได้นะครับผม นะฮะ วัดเก่ามาก แบบ คลาสสิกอ่ะผมว่าคลาสสิกอ่ะผมชอบนะวัดเก่าๆอย่างนี้นะฮะ ผมชอบมากเลย วัดสวยมากครับ บรรยากาศดีมากๆครับผมลมเย็นสบายดี นะฮะ ใครสนใจก็แวะมาทำบุญได้ครับผม ไม่ไกลนะฮะใกล้ๆกรุงเทพครับผม นะฮะ สวยจริงๆฮะอย่าพลาดวัดนี้นะครับผมวัดนี้สวยจริงๆครับ ออกโบราณสถานด้วยครับผม วันนี้เราก็มา เที่ยววัดนะครับมาทำบุญนะครับผม วัดห้วยตะโกนะครับ บรรยากาศก็นี่ฮะ บริเวณโดยรอบนะฮะ ก็ ดูครับผม วัดสวยมากครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ โอ้สวยครับผม บรรยากาศวัดก็สวยครับ ใครสนใจจะมาทำบุญก็มาได้ครับผม ก่อนถึง นครปฐมนะครับ นะฮะ ดูบรรยากาศครับผม สวยจริงๆครับ บริเวณโดยรวมนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่าข้างในก็ มีอะไรกันบ้างฮะ ดูเลย มีหลวงปู่ทวดนะครับผม นะฮะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะ มีรูปปั้นของท่านนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าข้างในน่าสนใจสักแค่ไหนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ข้างในสวยมาก พระประธาน
แต่เดี๋ยวอันนี้มันก็จะเป็นฐานพระนะคะก็เดี๋ยวมันจะเป็นองค์เล็ นะครับ
อ่า
ลองตามดูเป็ดกันนะ
อ่า ไป
แบบนั้นแหละ
เรามีไกด์ทัวร์แล้วครับผม ไกด์ตัวเล็กพาทัวร์นะฮะเดี๋ยวขอดูบริเวณรอบๆก่อนนะฮะ
ดูรอบๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีแต่พระพิฆเนศตรงนี้นะครับ
ไปต่อไกด์เรา
พิฆเนศ
เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนก่อนนี้ก่อนอันนี้คืออะไร มาอธิบายดิ
ยักษ์ ฮะ
นี่คืออะไร อุ้ย
ไอ้นี่คือยักษ์องค์ใหญ่ที่มัน ที่มันตำนานมาแล้วที่มันจะมีข่าวอะไรบางอย่างที่มันจะขึ้นมาบนน้ำ
เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอไปถ่ายยักษ์ก่อนนะแป๊บนึงนะ
ดูจะไปถ่ายพาผีคเนศแบบ
เราไปดูอ๋อพระไมนี้เอาพระไมนี้ อันนี้ผีเสื้อสมุทร อันนี้ผีเสื้อสมุทรนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันเคยมี สมบัติอันหนึ่งแต่ว่ามันก็แค่เป็นกองสมบัติเป็นไม้ด้วย
สาธุ บริเวณโดยรวมร่มรื่นครับผม
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นไหมครับ
บรรยากาศก็ ดีมากๆเดี๋ยวให้น้องไกด์ตัวเล็กพาทัวร์ไป เชิญครับเชิญ พาทัวร์เรามีไกด์ตัวเล็กละ อ่า พา ไป
เอาดูเป็ดเลย
พาไปดูอะไรนะ
เป็ดครับ
เป็ดใช่ไหม ไปครับพาไปดูเป็ดครับ
ไปเลยเดี๋ยวพ่อหน่อไม้
บรรยากาศก็ดีครับผมดูฮะพระสวยงามมาก
ตามเรือครับ
นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นครับผม
มาดูตำนานที่นี่กันนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีเป็ด
ข้างในก็สวยดีครับ นะฮะดูฮะ
เอาตามมาเลย
ผมว่าสวยนะผมชอบนะ โอ้เป็นโดยรวมนี่สวยมากครับ
ตาม
ร่มรื่นดีครับ ไปไอ้ไก่ตัวน้อยไป ข้างในคืออะไรนะแหล่งเรียนรู้
แต่เราเรียนรู้
อุทยานแหล่งเรียนรู้ อ๋อข้างในก็ เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ เราจะเข้าไปดูกันว่า ข้างในมีอะไร
เอานี้ครับ
อ๋อไกด์เราเดินไวจังอ่ะ รอพี่ด้วย
เรามาดูที่ก้นสิ
โอ้มีพระด้วยโอ้ข้างใน
เข้ามา
ไหน เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เป็ดครับ
เป็นเปรตเหรอ
ใช่
โอ้เปรตครับผม โอ้น่ากลัวเลยขนลุกเลย
ขนลุกมาก
ขนลุกเลยคือนรก
ดูนรกวิ่งครับ
นรก โอ้นี่คืออะไร
มือเลือดคนตาย
มือเลือดคนตาย
แล้วแถมมีงัวเลือดอาบด้วยฮะ
แล้ว
เนี่ยดูงัวเลือดอาบ
โอ้หัวเลือดอาบไป แล้วข้างบนมีอะไร
ข้างบนก็มีพระอยู่ทำไมหรออยากขึ้นไปดูไหม
ไหนตรงไหนตรงไหนเป็ดตรงไหน
เป็ดเหรอ
นี่เป็ดใช่ไหมไม่ใช่เป็ดใช่ไหม
ใครอยากเข้าดู
<laughs> โอ้ เราฟังมันเป็ดนะเมื่อกี้เนี่ยเออเป็นเป็ดนะ
มีอย่างหนึ่งที่หนูยังไม่ได้เข้า แต่ว่าหนูเคยเข้าไปในนั้น แล้วหนูก็เลยเห็นศพแล้วพอหนูเดินไปใกล้ๆแล้วไอ้ฝามัน กระเด็นออกมาจากปูนอะ
อะไร
ไม่รู้ในบ้านนี้น่ะ
บ้านไหน
บ้านเนี้ย
เฮ้ยที่เก็บศพเปล่า
ไม่รู้อะแต่ว่า
ไหน
มันเป็นที่เก็บศพอะไม่รู้มันอยู่ในบ้านเนี้ย
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าน่ากลัวน่ากลัว
โคตรน่ากลัว
เรากลับดีกว่าเราไปไม่ไปลบหลู่ยกใส่หัวนะ ไปไปไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดู
ไปกัน
ไปเรากลับกัน โอ้ครับ
กลับกันนะครับ ปิดท้ายเลยนะครับลากันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กด
สนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
ในชุด ตุ๊ตู่กู้ชาติ ครับเพลงนี้เป็นเพลงประกอบหนังของเรื่องตุ๊ตู่กู้ชาตินะครับน้องๆยังซ้อม
อยากจะบนพื้นดิน ไม่มี ปัตภีนี้ข้า จะต้องไว้